ใน การ เรียนรายวิชา สัมมนาบาลีพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับก็จะมีการ ให้คะแนนแล้วก็ให้ การบ้าน ให้งานท่านนิสิตด้วยนะ อันนี้วันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกตั้งแต่ต้นเพียงแต่ว่า เราเจอโควิดนิดหน่อยก็เลยยังไม่ได้พูดถึงนะครับตรงนี้จะขอโอกาสพูดถึงตรงนี้ท่านนิสิตจะได้มีเวลาเตรียมตัวเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารอโควิดหายแล้วก็ ไปพูดตอนหลังบางทีอาจจะเตรียมตัวไม่ทันนะก็จะให้ท่าน ได้เตรียมตัวไว้ว่าเรามีการเก็บคะแนนกันยังไงมีการประเมินผลกันยังไงแล้วก็งานที่ท่านนิสิตต้องทำมาส่งผมเพื่อจะได้มีคะแนนแล้วก็มีการ ตรวจ การประเมินผลให้มียังไงบ้างท่านจะได้เตรียมตัวไว้นะครับ งานหลักๆนะครับของรายวิชานี้นะครับก็จะมี3ส่วน นะก็จะมีส่วนที่1นะครับก็คือ เรื่องการเข้าชั้นเรียนนะถ้าเป็นการเข้าชั้นเรียนในตอนที่ผม ทำเป็นคลิปให้ท่านนิสิตดูท่านก็แค่มาดู แล้วก็ลงชื่อไว้ผมก็จะเช็คชื่อให้ตามนั้นนะครับเวลาเข้าดูอะไรต่างๆก็จะรู้ได้หมดเพราะว่าในคอมพิวเตอร์เขามี เวลาหรือเขามีเวลาเข้าอะไรไว้อยู่แล้วนะครับก็เช็คจากนั้นได้นะครับฉะนั้นนิสิตท่านใดที่ยังไม่ได้มาดูในคลิปแล้วก็ยังไม่ลงชื่อไว้ก็อย่าลืมดูให้จบ แล้วก็ลงชื่อไว้นะครับอันนี้ก็เป็นคะแนนส่วนที่1คือคะแนนการเข้าเรียนอันนี้เฉพาะตอนที่ ช่วงสถานการณ์ส่วนช่วงที่เข้าเรียนก็จะมีดูหน้าแล้วก็ใส่ชื่อให้นะครับเพราะว่านักเรียนเรานิสิตเรามี10รูปเท่านั้นเองเห็นหน้ากันแป๊บเดียวก็จำได้หมดแล้ว นะครับนะอันนี้ส่วนที่1ตรงนี้ก็จะว่าโดยคะแนนก็จะมี10คะแนนนะครับส่วนที่2นะครับก็จะเป็นงานให้ท่านนิสิตได้สรุปบทเรียนนะครับแต่ว่าไม่ได้สรุปทั้งหมด ถ้าท่านจะสรุปทั้งหมดก็สรุปไว้อ่านเองอันนั้นตามสบายส่วนสรุปแล้วมาส่งผลเพื่อประเมิน ว่าท่านเรียนแล้วสามารถที่จะสรุปบทเรียนสรุปคำพูดหรือสรุปสิ่งที่อาจารย์ สอนได้ไหมอันนี้เป็นทักษะชนิดหนึ่งนะต้องหัดทำเหมือนกันนะอันนี้จะมี30คะแนนนะครับก็คืองานที่ผมให้ท่านนิสิตได้สรุป เวลาให้ดูคลิปนั่นแหละนะตอนนี้ที่ให้ดูไปแล้วและให้สรุปมี2คลิปนะ อย่างนี้นะครับถ้าให้ดูแค่2คลิปก็จะ30คะแนนเฉลี่ยกันแต่ว่าบางทีก็จะมีเพิ่มคลิปมาให้ด้วยเรียกว่า ถ้าจำนวนเยอะก็เฉลี่ยคะแนนกันไปนะครับอย่างนี้ทำนองนี้ในส่วนนี้จะมี30คะแนนก็คือ เป็นงานสรุปบทเรียนนะครับสรุปคำบรรยายที่ผมบรรยายไปแต่ไม่ต้องสรุปทั้งหมดนะสรุปเฉพาะส่วนที่ให้เป็นงานไปตอนนี้ให้ไปแล้ว2นะถ้ามีเพิ่มเดี๋ยวจะมีบอกไว้นะครับท่านนิสิตก็ดูให้ดีนะครับก็พยายามทำมาเพราะว่ามันเป็นคะแนนนะ <laughs> เรียนขนาดเรียนเป็นพระ เรียนชั้นสูงขนาดนี้ก็ยังต้องมีบังคับการให้คะแนนเพราะถ้าไม่มีพวกนี้ผมก็ให้คะแนนไม่ถูกว่าจะให้คะแนนยังไงนะครับนี่10บวก30ก็เป็น40แล้วก็เหมือนคะแนนเก็บนั่นแหละอันเนี้ยนะครับต่อไปก็จะเป็นเหมือนสอบนะครับแต่ว่าเราไม่ได้สอบ นะ60คะแนนเนี่ยจะเหมือนสอบแต่ว่าไม่ได้สอบ จะเป็นงานให้ท่านนิสิต ไป อ่านพระไตรปิฎกแล้วก็ศึกษาค้นคว้ามาให้ดี สรุปมานำเสนอให้ผมแล้วก็เพื่อนๆฟังให้รู้เรื่อง นะอย่างนี้แล้วก็พอนำเสนอเสร็จแล้ว ผมก็ดีเพื่อนๆก็ดีได้ แนะนำหรือว่าได้คอมเมนต์อะไรเรียบร้อยแล้วท่านก็นำไปเขียนมาเป็นรายงาน นะ เขียนให้ ตามรูปแบบของทางมหาวิทยาลัยกำหนดนั่นแหละนะใช้รูปแบบของที่เราทำในดุษฎีนิพนธ์ใช้รูปแบบนั้นแต่ว่าเราไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนั้นทำเป็นแค่ รายงานมา1เล่มนะ จำนวนหน้าที่เขียนก็จะประมาณ20หน้าอย่าเกินนั้นไม่ต้องเกินเพราะว่าอาจารย์จะอ่านไม่ไหวนะเอาประมาณนั้นให้สรุปให้เป็นเนื้อหานะครับตรงนี้มี60คะแนนตั้งแต่ ไปค้นคว้าศึกษาข้อมูลและนำมาเสนอ แล้วก็เขียนเป็นเล่มมาส่งนะตรงนี้60คะแนนเหมือนสอบปลายภาคเลยนะครับฉะนั้นนิสิตจะต้องทำกิจกรรมตรงนี้คือไปอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็ สรุป พูด ออกมา เหมือนที่ผมพูดให้ท่านนิสิตฟังนี่แหละเหมือนคล้ายๆกันเดี๋ยวจะบอกวิธีอีกต่อหนึ่งว่าควรพูดประเด็นอะไรบ้างในงานสัมมนานี้ เสร็จแล้วก็เขียนเป็นเล่มรายงานมาส่งก็เป็นปลายภาครวมๆทั้งหมดเลยเนี่ย กระบวนการนี้60คะแนนนะครับ อันนี้ก็คือตัวคะแนนมี10 30 60นะครับ10ก็คือเข้าชั้นเรียน นะครับ30คืองานสรุป คำบรรยาย นะ60คือ ไปอ่านพระไตรปิฎกสรุปวิเคราะห์ นำมาเสนอหน้าชั้นเรียน ถ้าไม่ได้หน้าชั้นเรียนเนื่องจากสถานการณ์ยังไม่สงบนะโควิดยังไม่สงบ ก็จะมีซูมให้ก็แน่นอนหลบไม่ได้เห็นหน้าทุกรูปอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับแล้วก็เขียนเป็นรายงานมาส่ง อันนี้ก็จะครบนะตรงนี้60คะแนนรวมแล้วก็100คะแนนก็ ตัดเกรดได้แล้วนะครับอันนี้คืองานนะ ฉะนั้นที่ผมจะบรรยายเนี่ยผมจะบรรยายประมาณ10ครั้งอีก5ครั้ง6ครั้ง อีก5ครั้งประมาณนั้นนะเดี๋ยวครั้งสุดท้ายจะสรุปนะครับเราจะเรียน16คาบนะครับ นะอีก5ครั้งโดยประมาณนั้นก็จะให้ท่านนิสิตนำเสนอเรื่องที่พูดไปเมื่อกี้ที่ว่า60คะแนน นะครับก็นำเสนอก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นคะแนนจะรวมทั้งหมดนำเสนอผมก็จะอัดเทปไว้แล้วก็เวลาให้คะแนนก็มานั่งดูความจริงก็คือจะให้คะแนนหรือดูตั้งแต่ตอนที่ท่าน present แล้วแหละนะครับแล้วบวกกับที่ท่าน ทำรายงานเป็นนำเสนอมานะครับอย่างนี้ ทำตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นงานนะฉะนั้นที่ผมจะบรรยายก็จะบรรยายประมาณ10ครั้งนะครับ10คลิปนั่นเองนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่านนิสิต นำเสนอ ผลการ ศึกษาค้นคว้าวิจัยบาลีพระไตรปิฎกที่จะ แนะนำแล้วก็จะมอบหมายให้นี่แหละนะครับเดี๋ยวนี้บอกก่อนเลยจะได้ไปมีเวลาทำนานๆนะส่วนรายละเอียดว่าให้ทำยังไงเดี๋ยวผมตอนผมบรรยายผมจะพูดให้ฟังอีกต่อหนึ่ง นะครับนะ อันนี้ นะก็จะให้เวลาท่านนิสิตได้นำเสนอประมาณองค์ละ รูปละ1ชั่วโมงโดยประมาณฉะนั้นในคาบหนึ่งหรือในครั้งหนึ่งนี้ก็จะได้ประมาณสัก2รูป ถ้าบางองค์พูดมากไปหน่อยก็อาจจะได้รูปเดียวก็ไม่เป็นไรบางองค์พูดน้อยอาจจะได้คาบหนึ่ง3รูปก็ไม่เป็นไรก็เฉลี่ยกันโดย คร่าวๆอันนี้นะครับอันนี้นะ นี่ก็คือ เรื่องของงานนะครับนะฉะนั้น ผมจะบรรยายบอกแล้วนะเมื่อกี้ ประมาณ10ครั้งนะครับส่วนตั้งแต่ครั้งที่11เป็นต้นไปก็จะให้ท่านนิสิตได้นำเสนอนะครับ เรื่องที่จะให้ท่านนิสิตไปอ่านนะครับนะ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่30นะจริงๆเริ่มมีตั้งแต่พระไตรปิฎกเล่มที่25แล้วก็คือคัมภีร์สุตตนิบาตเดี๋ยวให้ดูก่อน นะคัมภีร์สุตตนิบาต นะพระไตรปิฎกเล่มที่25เนี่ยคัมภีร์ สุตตนิบาตจะให้ไปอ่านตรงนี้ คัมภีร์สุตตนิบาตสุตตนิปาตปาลินะครับ คัมภีร์สุตตนิบาตก็มีหลายส่วนนะครับเป็น คาถาสั้นๆที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้มีหลายวรรคด้วยกันแต่ว่าจะให้ไปอ่านในชุดสุดท้ายเพราะว่า ท่านนิสิตก็คงคุ้นเคยมาแล้วตั้งแต่เรียนนักธรรมแล้วนะ เดี๋ยวผมสั่งงานไปท่านก็โอ้สบายเลยประมาณนั้นนะแต่ว่าให้อ่านจากภาษาบาลีนะ ฉบับไทยฉบับแปลก็อ่านตามสบายแหละแต่ว่าเวลานำมาเสนอเนี่ยนะต้องดูบาลีประกอบมาดีๆแล้วก็สรุปจากบาลี นะจะได้เห็นศัพท์ด้วยอะไรด้วยนี่สุตตนิบาต ก็มีหลายวรรค1อุรควรรค2จุลวรรค3มหาวรรค4อัฏฐกวรรค 5ปรายณวรรคเนี่ยจะให้อ่านนี้ อ่านปรายณวรรคเนี่ย นะครับ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าในวรรคที่4กับวรรคที่5เนี่ยนะ ในคัมภีร์สุตตนิบาตนี้จะเป็นลักษณะคาถา สั้นๆเป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงมีความหมายลึกซึ้งนะครับท่านพระสารีบุตรก็นำไปขยายความไว้อยู่แล้วเป็นต้นแบบของคัมภีร์อรรถกถาแบบที่ผมอธิบายเมื่อกี้จริงๆมีตั้งแต่ในพระไตรปิฎกแล้วนะ บางท่านอาจจะบอกโอ้อาจารย์อธิบายตามอรรถกถาจริงๆอธิบายตามแบบพระไตรปิฎกแหละ แบบพระไตรปิฎกที่เป็นต้นแบบของอรรถกถาก็คือคัมภีร์แนวท่านพระสารีบุตรไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์นิเทศหรือปฏิสัมภิทามรรค นะอย่างอัตถกวรรคเนี่ย ท่านพระสารีบุตรก็จะเอาไปแสดงใน มหานิเทศ คัมภีร์มหานิเทศเนี่ย อันนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่29 ขุททกนิกายมหานิเทศ นะครับ ถ้าเป็นปรายณวรรคเนี่ยนะครับก็คือเรื่องมานพ16 คน คุณแหละ เราเรียนตั้งแต่สมัยนักธรรมแล้วแต่ว่าตอนสมัยนักธรรมเราอ่านจากผู้อื่นเขาสรุปมาตอนนี้เราจะอ่านจากบาลีโดยตรงแล้วก็ขยาย นะครับนะ อันนี้ท่านพระสารีบุตรก็นำไปขยายเช่นกันอยู่ในคัมภีร์จูลนิเทศ นะครับ ฉบับภาษาไทยเราที่พิมพ์เป็นบาลีอักษรไทยอยู่เล่มที่30นะครับนะ มานพมี16ท่านนิสิตเรามี10รูปอย่างนั้นก็สบายอยู่แล้ววิธีการที่จะ แบ่งงานกันนะครับนะสรุปก็คือจะให้ท่านนิสิตอ่านจูลนิเทศแต่จริงๆในจูลนิเทศนี้มีที่มาจากสุตตนิบาต มาดู หน้าตาของจูลนิเทศซะหน่อย คัมภีร์จูลนิเทศ พระไตรปิฎกเล่มที่30นะครับนะ ก็จะเป็นเรื่องมานพ16คน16ท่านนะครับมานพ16ท่าน ท่านนิสิตก็คงจะ คุ้นอยู่แล้วนะครับ ให้อ่าน ตัวคาถา ตัวหลักก็คือตัวคาถาที่เป็นปัญหาแล้วก็คำตอบ ที่พระพุทธเจ้าตอบนะอย่างนี้ส่วนคำขยาย ให้เอาจาก คัมภีร์นิเทศตามแนวที่ท่านพระสารีบุตรขยายความ ก็คือ มานวปัญหานิเทศตรงนี้ นะครับ ทีนี้เมื่อกี้บอกแล้วนะครับ ท่านนิสิตมี10รูป มานพมี16ท่านนะครับ ก็เอาท่านที่1กับท่านสุดท้ายไว้ท่านที่1จองไว้ก่อนคืออาจารย์ อันนี้อาจารย์ อาจารย์จะ นำเสนอให้ดูหรือว่า พูดให้ฟังว่าเวลา เราไปอ่าน คาถาเนี่ย แล้วขยายความเนี่ยนะ ให้ขยายประมาณนี้ทำนองนี้นะตอนนี้ บอกไว้ก่อนท่านนิสิตก็จะได้เตรียมตัว นะ เรื่องที่1คืออชิตตมานวปัญหานิเทศกับเรื่องที่16เอา1กับ16เอาอาจารย์จะพูด2เรื่อง อันนี้อาจารย์คือผมนี่แหละ นะ จะเหลืออยู่14เรื่องก็คือเรื่องที่2นี่14เรื่องตรงนี้ ตัวนี้นิสิต ให้ตกลงกันว่ารูปไหน รับผิดชอบ มานพท่านไหน นะ ให้ไปอ่านในคัมภีร์จุลนิเทศฉะนั้นแต่ละท่านก็จะอ่านไม่เท่ากันบางท่านก็อ่านเยอะบางท่านก็อ่านน้อยก็เลือกเอาเองนะ อย่างนี้นะครับอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจ นะนำมาเสนอ หน้าชั้นเรียน แล้วก็เขียนเป็นรายงานมาส่งนะครับนะตัวหลักก็คือคำถามของมานพ16 คนและคำตอบของพระพุทธเจ้านั่นเองตัวหลักคือเท่านี้นะ แต่ทีนี้ในบาลีแต่ละคำที่เป็นคำถามบาลีแต่ละคำที่เป็นคำตอบนั่น ขยายความว่าอย่างไรอันนี้คือแนวอรรถกถาซึ่งจริงๆก็คือแนวพระไตรปิฎก นั่นแหละ โดยมีอรรถกถาจารย์รุ่นแรกๆคือพระพุทธเจ้าเป็นหลักตอนนี้ เราไม่ต้องอ่านหลายสูตรแล้วมาอ่านตรงนี้คือ แนวพระสารีบุตร พระสารีบุตรอธิบายยังไงเดี๋ยวท่านนิสิตก็ค่อยๆสรุปได้ว่าอ๋อท่านอธิบายแบบนี้ อธิบายโดยศัพท์ ขยายความโดยไวยพจน์ บอกองค์ธรรมบอกอะไรต่างๆคล้ายๆกับอรรถกถาที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะในอรรถกถานะมีตั้งแต่ในพระไตรปิฎกแล้ว ตอนนี้จะให้โอกาสท่านนิสิตได้ไปอ่าน นะแต่ตอนนี้ยังไม่อ่านก็ได้ให้สรุปกันก่อนไปเปิดดูก่อนว่าหน้าตาหรือปริมาณของแต่ละเรื่องเป็นยังไง แล้วก็ตกลงกันว่า ท่านไหนจะรับผิดชอบเรื่องไหนตั้งแต่เรื่องที่2ติสสะเมตยมานวปัญหาเนี่ยจนถึงโมคราชมานวปัญหา นะครับ เอา รูปละปัญหารูปละปัญหานะครับส่วนเรื่องที่1กับเรื่องที่16เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนะเรียกว่าถ้าให้ผมอ่านแล้วผมจะมาอธิบายประมาณนี้ท่านนิสิตก็เลียนแบบ หรือเพิ่มตรงนั้นตรงนี้มานะเลียนแบบก็คือเรียนไม่ได้หมดหรอกเพราะว่า แต่ละคนก็มีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันนะท่านนิสิตก็ดูแบบผมเป็นตัวอย่างนิดนึงดูว่าอาจารย์เขาประมาณนี้เว้ยเราก็ อันนี้เป็นแบบเสร็จแล้วก็เพิ่มนั่นเพิ่มนี่นะเรียกว่าไม่จำกัดหรอกก็สามารถอธิบายได้ตาม สมควรให้เวลาประมาณรูปละ1ชั่วโมงนะครับอันนี้คืองานนะ ตรงนี้60คะแนนทีเดียวนะก็คืออย่าลืมไปเลือกเรื่องมานะครับแล้วก็ให้ตัวแทนของห้องอาจจะเป็นหัวหน้าห้องหรือเลขาห้อง สรุปมาด้วยว่า นิสิตชื่อนี้ชื่อนี้รับผิดชอบเรื่องนี้เรื่องนี้ไปนะครับอย่างนี้นะและเวลา นำเสนอนะครับเดี๋ยวพอผมบรรยาย10ครั้งเรียบร้อยแล้วก็จะให้ท่านนิสิตได้นำเสนอ นะได้นำเสนอ ใน เวลาครั้งละประมาณ2รูป2รูปตั้งแต่ครั้งที่11เป็นต้นไปนะครับตอนนี้เราบรรยายไปครั้งที่6เองนะยังเหลือเวลาอีกพอสมควรนะครับนะเดี๋ยวผมจะได้ ตอนนี้เราก็บรรยายไป ครั้งที่6เองนะยังเหลือเวลาอีกพอสมควรนะผมจะได้นำ ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจในพระไตรปิฎกโดยเฉพาะตอนต้นๆของคัมภีร์ มา อธิบายให้ฟังบ้างเล็กๆน้อยๆพอจะได้เรียกว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเป็นจุดนำไปสู่ความสนใจในพระไตรปิฎกนะอย่างเช่นควรจะรู้อย่างเช่นเอวเมสุตังนี้ก็ควรจะรู้นะอันนี้ก็เคยเกริ่นให้ฟังบ้างแล้วแหละนะตอนนี้เอาง่ายๆก็คือสรณคมกับสิกขาบทนี่ไหมเอาแต่เรื่องง่ายๆมาแต่ว่า คำว่าง่ายนี่ก็ ไม่ง่ายเหมือนกันจะต้องมีความเข้าใจโดยชัดเจนจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของรายวิชานี้ สัมมนาบาลีพระไตรปิฎกนะ ทีนี้เมื่อผมบรรยายไป ยกบาลีในพระไตรปิฎกมาอธิบายนั่นนี่พอสมควรแล้วก็จะอธิบาย ตามคัมภีร์ ในเรื่องของ ปัญหามานพ16 คนโดยอธิบาย2ท่านก็คือท่านที่1กับท่านที่16ว่าเนี่ย บาลีว่าอย่างนี้อธิบายประมาณนี้ประมาณนี้ท่านนิสิตจะได้เป็นตัวอย่าง นะพอจบแล้ว ท่านนิสิตก็จะได้นำเสนอต่อไปนำเสนอเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเขียนเป็นสรุปมานะสรุป จากเรื่องที่อ่านมา ส่งอาจารย์ประมาณ20หน้าประมาณนี้นะครับทั้งหมดก็จะ60คะแนนอย่างที่บอกแล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้ ก็ได้บรรยาย ถ้าโดยหลักก็คือบรรยาย เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นะส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ บอกงานให้ท่านนิสิตด้วยบอกการประเมินผลให้ด้วย10 30 60นะอันนี้นะครับอันนี้ก็ถือโอกาสบอกเลยเพราะว่าถ้าบอกตอนหลังๆเดี๋ยว ท่านจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับอย่างนี้นะ ฉะนั้นตอนนี้ก็งานหลักๆก็จะมีงานที่ให้ไปสรุป จากการดูคลิปนะ2คลิปนะฉะนั้นก็อย่าลืมตั้งใจเขียนกันจะได้คะแนน <laughs> คลิปละหลายคะแนนทีเดียวนะครับนะ ทำมั่วๆมาก็คะแนนก็จะลดลงไปแล้วก็ ตัวหลักก็คือ60คะแนนเดี๋ยวก็อย่าลืมไป คุยกัน นะคุยกันเองแล้วว่า องค์ไหนจะเลือกอันไหนอันไหนไหนก็ว่าไปนะครับองค์ไหนเลือกก่อนก็คงจะมีภาษีกว่านะอย่างนี้นะครับทำนองนี้ เอาละบรรยายวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ กราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ